ขอความสงบร่มเย็นจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องธาตุ 18 คำว่าธาตุ 18 ก็คือ อายตนะภายใน 6 ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายนอก 6 ได้แก่รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ แล้วก็ธรรมารมณ์ และวิญญาณ 6 ได้แก่วิญญาณทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นี่เรียกว่าธาตุ 18 ตาเรียกว่าจักขุธาตุ หูเรียกว่าโสตธาตุ จมูกเรียกว่าฆานธาตุ ลิ้นเรียกว่าชิวหาธาตุ กายเรียกว่ากายธาตุ ใจเรียกว่ามโนธาตุ รูปเรียกว่ารูปธาตุ เสียงเรียกว่าสัททธาตุ กลิ่นเรียกว่าคันธธาตุ รสเรียกว่ารสธาตุ โผฏฐัพพะเรียกว่าโผฏฐัพพธาตุ ธรรมารมณ์เรียกว่าธรรมธาตุ ทีนี้วิญญาณ วิญญาณทางตา เรียกว่าจักขุวิญญาณธาตุ วิญญาณทางหู เรียกว่าโสตวิญญาณธาตุ วิญญาณทางจมูก เรียกว่าฆานวิญญาณธาตุ วิญญาณทางลิ้น เรียกว่าชิวหาวิญญาณธาตุ วิญญาณทางกาย เรียกว่ากายวิญญาณธาตุ และวิญญาณทางใจ เรียกว่ามโนวิญญาณธาตุ รวมกัน เป็น18อย่าง เรียกว่า ธาตุ18ถามว่าทำไม พระพุทธเจ้าจึงให้ความสำคัญ กับ ธาตุ18เพราะว่า ธาตุทั้ง18อย่าง เป็นจุดตั้งต้นของ ความทุกข์ และความไม่เป็นทุกข์ ซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนา ความทุกข์และความไม่เป็นทุกข์ถ้า แยกออกเป็นสี่อย่างก็คืออริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัย นิโรธ แล้วก็มรรค ทุกข์กับสมุทัยรวมเป็นหนึ่งเดียวก็คือ ความทุกข์ นิโรธกับมรรค รวมเป็นหนึ่งเดียว ก็คือความไม่เป็นทุกข์ ชาวพุทธทราบดีว่าที่พระพุทธองค์ ตรัสรู้ และเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพราะตรัสรู้ อริยสัจสี่ ฉะนั้นสิ่งที่เรียกว่า ธาตุ18ซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของความทุกข์และความไม่เป็นทุกข์ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก การพูดธรรมะ สั้นๆ ก็คงยุติไว้เพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ทุกท่าน ตลอดกาลนานเทอญ